Bikini News.
สวัสดีค่ะ พบกับ เอ เอ ในรายการ Bikini News เซ็กซี่ แต่ไม่ไร้สาระค่ะ วันนี้นะคะ เอ เอ จะพาคุณผู้ชมเนี่ย มาชมยนตกรรม สาม ล้อจากค่ายมอเตอร์ไซค์แดนอาทิตย์อุทัยค่ะ อย่างคาวาซากิ แน่นอนเลยค่ะว่าดูล้ำยุคสุดๆ เหมือนหลุดออกมาจากหนังไซไฟกันเลยทีเดียว อยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
สร้างความฮือฮาให้กับวงการยานยนต์อย่างต่อเนื่องเลยนะคะสำหรับคาวาซากิค่ายมอเตอร์ไซค์จากประเทศญี่ปุ่นที่ก่อนหน้านี้นะคะ ได้ปล่อยซูเปอร์ไบค์พ่วง supercharge อย่าง เอช ทู อาร์ ออกมา และตอนนี้นะคะก็เป็นคิวของเจ้าสามล้อหน้าตาแปลกประหลาดตัวนี้ค่ะ ในชื่อว่า J Concept ค่ะ J Concept ถือเป็นยนตรกรรมสามล้อแห่งอนาคต ซึ่งถ้าทุกคนที่เห็นนะคะ ก็จะนึกถึงภาพยนตร์เรื่อง Tron Galaxy ขึ้นมาทันทีเลยค่ะ โดย J Concept คันนี้นะคะ มีระยะห่างระหว่างล้อคู่หน้าที่แคบมาก และท่านั่งก็เป็นแบบสปอร์ตเต็มขั้นด้วยค่ะ พร้อมแฮนด์ที่ใช้มือจับแยกข้าง ระหว่างล้อหน้าซ้ายขวา ช่วยให้การควบคุมเข้าโค้งเนี่ยเป็นเรื่องที่ทำได้ง่าย แล้วก็มั่นใจมากขึ้นค่ะ ที่สำคัญนะคะ มันสามารถปรับเปลี่ยนตำแหน่งท่านั่ง การวางขา และตำแหน่งแฮนด์ให้นั่งขับขี่ได้อย่างสบาย ตามแต่ผู้ขับขี่ต้องการเลยล่ะค่ะ ส่วนในด้านเครื่องยนต์นะคะ ทางบริษัทยังไม่ได้มีการเปิดเผยข้อมูลอย่างละเอียดออกมาค่ะ ตอนนี้ทราบแค่ว่าจะใช้เป็นระบบขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าคาวาซากิกิกาเซลแบตเตอรี่ ซึ่งใช้แบตเตอรี่แบบ High Capacity Nickel Metal Hydride ซึ่งจะสามารถเก็บประจุไฟฟ้าได้ปริมาณมากค่ะ
โอ้โห ออกแบบมาได้เท่สุดๆ ขนาดนี้เนี่ย ถ้ามีการผลิตจริงออกมาจำหน่ายเมื่อไหร่เนี่ย เชื่อเลยค่ะว่าหลายคนเนี่ยจะต้องสนใจกันมากแน่ๆเลยค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณชุดสวยๆจาก Bikini Sand และสถานที่ถ่ายทำชบามอเตอร์คอมพานีค่ะ สำหรับวันนี้ Bikini News เซ็กซี่แต่ไม่ไร้สาระ ก็หมดเวลาลงแล้ว เอต้องขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ